สปอร์ตดูดี โอ้สวัสดีทุกคนนะครับ FAM Space รีวิววันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเก้าอี้ ROG Destrier Ergo Gaming Chair ครับ เป็นเก้าอี้ gaming ผสมกับรูปแบบของเก้าอี้เพื่อสุขภาพ หรือเก้าอี้ Ergonomic นั่นเอง การใช้งานของเก้าอี้ตัวนี้ใช้งานได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ แล้ววัสดุของเขาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าพรีเมียมทั้งหมดเลย โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นเกมมือถือนะครับ ตัวนี้ support กับคนกลุ่มนั้นโดยเฉพาะเลยเก้าอี้ตัวนี้จะเจ๋งยังไงลองไปชมกันนะฮะ เริ่มจากจุดเด่นนั้นก่อนเลยนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้มีอะไรยังไงบ้างนะฮะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่สูงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบจะสองคนเลยนะ เอาจริงๆผู้ชายสองคนมานั่งยังนั่งได้แบบสบายๆนะฮะสำหรับตัวเก้าอี้จะเป็นรูปแบบเก้าอี้ผสมนะครับ เป็นพันผสมมาพูดง่ายๆนะครับ คือเขาเอาเก้าอี้ gaming มาผสมกับรูปแบบของเก้าอี้ ergonomic หรือเก้าอี้เพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ เป็นเก้าอี้ที่มีคุณภาพอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะฮะ ตัววัสดุของเขาขึ้นโครงแบบอลูมิเนียมที่แข็งแรงนะครับ พร้อมตะข่ายระบายอากาศที่ดีเยี่ยม และวัสดุแบบ พี ยู ที่นุ่มสบายมากๆในส่วนของเบาะรองนั่งและที่รองคอนะครับปรับการใช้งานได้ทุกส่วนนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ทุกส่วนแบบว่าทุกส่วนจริงๆอ่ะนะครับถูกหลัก ergonomic มากๆ เป็นครั้งแรกที่ ROG ออกแบบเก้าอี้ gaming เข้ากับเก้าอี้ ergonomic นะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือที่วางแขนนะครับสามารถปรับความสูงได้สูงสุดถึง สิบสี่ เซนติเมตรปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเก้าอี้ตัวอื่นแทบจะไม่มีแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ โดยแรงบันดาลใจตรงนี้เนี่ยนะครับเขาได้มาจากการเล่นเกมมือถือนะครับ ที่บางคนเนี่ยจำเป็นจะต้องวางแขนสูงกว่าปกติ เขาก็จัดมาให้เลย สิบสี่ เซนสูงมากๆนะครับสำหรับที่วางแขนตรงนี้ สุดท้ายในส่วนของจุดเด่นเนี่ยเขาจะมีแผงอะคูสติกนะครับที่สามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ เท่มากๆ สปอร์ตมากๆ ณ ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลมาให้นะครับยังไม่เห็นแบรนด์ไหนทำแบบนี้เลย ส่วนนี้มีไว้ทำไมก็คือไว้ปิดกั้นสิ่งรบกวนจากด้านข้างนั่นเองนะครับเวลาเล่นเกมจะได้มีสมาธินะฮะส่วนของการรับประกันตัวนี้รับประกันถึง สอง ปีเต็มจากทาง asus ROG เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงสำหรับส่วนนี้ แล้วตัวสเปคของเขาเป็นยังไง นี่คือข้อมูลสเปคทั้งหมดนะครับที่ผมรวบรวมมาให้ใครอยากอ่านสเปคแบบจัดเต็มรายละเอียดแบบจัดเต็มมากยิ่งขึ้นสามารถกด pause แล้วก็ดูข้อมูลกันได้นะฮะสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับทุกคนนั้นก็คือคู่มือการใช้งานแล้วก็รูปแบบของใบประกอบนะครับตัวนี้เวลาเราจะประกอบเก้าอี้เนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะครับมีมาให้แผ่นหนึ่งและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวเก้าอี้นะครับซึ่งตัวเก้าอี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆกล่องใหญ่มากๆนะครับผมต้องจัดพื้นที่ดีๆนะฮะถัดมาคือส่วนของ Design การออกแบบนะครับเริ่มจากชนิดกันก่อนชนิดของเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ Ergonomic Gaming Chair นะครับที่เป็นเก้าอี้ Gaming และเก้าอี้เพื่อสุขภาพในตัวเดียวเลยนะฮะเก้าอี้ตัวนี้เหมาะสำหรับใครครับทุกคนสำหรับทุกคนเรียกได้ว่าทุกคนเลยดีกว่านะครับเพราะตอบโจทย์ทั้งคนทำงานเล่นเกมเล่นเกมมือถือ จากที่ผมลองทดสอบเล่นเกมมือถือไปด้วยแล้วนั่งไปด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่านั่งสบายจริงๆครับทุกคนคือนั่งได้ทั้งวันแน่ๆนะฮะส่วนของการเก็บรายละเอียดต่างๆ ตัวนี้การเก็บรายละเอียดเนี่ยเนียนตามากๆนะครับทุกจุดเลย ด้วยความที่เขาออกแบบมาสปอร์ตมากๆนะครับพอนั่งเนี่ยสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกเลยนะครับเหมือนนั่งเบาะรถสปอร์ตเลยยังไงอย่างนั้นเลยครับทุกคนแต่มันจะเป็นรถสปอร์ตที่ปรับเบาะได้นะแล้วเขามีแผงอะคูสติกมาให้ด้วยตรงนี้แหละที่ทำให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทุกคนสามารถถอดออกได้นะครับถ้าใครไม่ต้องการที่จะใช้ส่วนนี้จะมีสกรูในส่วนของด้านหลังถอดออกได้แต่ส่วนตัวผมจะเอาไว้นะครับแบบนี้แหละเท่ดีนะครับแค่นั้นเลยนะฮะและที่เห็นแล้วดูดีมากๆและแตกต่างจากเก้าอี้ตัวอื่นๆนะครับคือตัวดึงปรับสล็อตทั้งหมดนะครับเป็นแบบผ้านะครับคือตัวนี้เป็นแบบสายผ้าทุกคนเหมือนแบบผมจะอธิบายยังไงดีคล้ายๆกับสายกระเป๋าแบบนั้นเลยนะครับแต่เป็นผ้าคุณภาพดีมากๆเรามาดูในส่วนของวัสดุกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านล่างไปถึงด้านบนเลยมีรายละเอียดยังไงบ้างตัวฐานเก้าอี้ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมพรีเมียมทั้งตัวนะครับในส่วนของด้านล่างซึ่งมีคุณภาพมากๆล้อมีทั้งหมด ห้า ล้อด้วยกันนะครับเป็นพลาสติกคุณภาพดีและแกนหลักเป็นอลูมิเนียมพรีเมียมเช่นเดียวกันส่วนของโครงเก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมพรีเมียมนะครับเอาจริงๆทั้งตัวเนี่ยบอกเลยว่าหนักมากๆนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวหนึ่งนะตอนประกอบเนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะฮะแต่ละส่วนนะครับวัสดุของเขาตัวพนักพิงเป็นตาข่ายเกรดพรีเมียมนะครับยืดหยุ่นได้ดีมากๆปกติถ้าเห็นทั่วไปแนวนี้จะออกแข็งๆนะแต่ตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นได้ดีพอสมควรพร้อมระบายอากาศได้ดีเพราะมีช่องสำหรับระบายอากาศโดยเฉพาะส่วนตัวรองคอตัวนี้คือ พี ยู นุ่มๆเลยนะครับนุ่มสุดๆใครนั่งเนี่ยผมบอกเลยว่าประทับใจส่วนนี้แน่นอนนะฮะต่อมาคือส่วนที่รองแขนนะครับตัวนี้จะเป็น พี ยู นุ่มเช่นเดียวกันนะครับโฟมนุ่มมากๆบอกได้เลยนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ทั้งวันแบบสบายๆและส่วนที่รองแขนตรงนี้เขาจะมีร่องให้ด้วยนะครับสำหรับวางใครที่จะวางศอกเนี่ยโอ้โหเหมาะสมมากๆนะฮะต่อมาคือส่วนของเบาะรองนั่งนะครับเป็นตาข่ายเกรดพรีเมียมยืดหยุ่นได้เหมือนกับตัวพนักพิงเลยนะครับพอนั่งจะให้ความรู้สึกแบบว่าเด้งๆพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับถูกใจผมมากๆถัดมาคือส่วนของการปรับระดับนะครับรายละเอียดการปรับระดับต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแยกย่อยได้ทั้งหมดหกส่วนหลักๆบอกได้คำเดียวว่าปรับได้ทุกจุดทุกส่วนของเก้าอี้เลยไม่มีตรงไหนที่ปรับไม่ได้เลยนะครับแล้วแต่ละส่วนเนี่ยปรับได้หลากหลายมากๆเริ่มจากตัวฐานกันก่อนนะครับตัวฐานเนี่ยปรับความสูงตัวเก้าอี้ได้เจ็ดเซนติเมตรนะครับโดยการดึงสล็อตขวามือขึ้นเพื่อเพิ่มระดับความสูงได้เอาจริงๆมัน smooth มากสำหรับส่วนนี้นะครับผมลองปรับแล้วต่อมาส่วนของเบาะรองนั่งนะครับปรับความลึกของเบาะรองนั่งได้หนึ่งเซนติเมตรนะครับโดยการดึงสล็อตฝั่งซ้ายค้างไว้นะครับเบาะเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็สามารถปรับระดับตามความต้องการได้ทันทีต่อมาคือส่วนของพนักพิงนะครับตัวนี้จะมีสองส่วนใหญ่ๆนะครับแยกย่อยมีอะไรยังไงบ้างส่วนแรกคือส่วนของพนักพิงด้านหลังนะครับพร้อมแกนหมุนปรับระดับ support ส่วนของด้านล่างให้เข้ากับสรีระของเราและตัวแกนสามารถปรับหมุนแยกสองฝั่งไม่ต้องหมุนพร้อมกันก็ได้ถัดมาคือส่วนของการปรับพนักพิงให้เอนไปข้างหลังได้นะครับหรือเรียกว่าการปรับ back tilt โดยวิธีการปรับให้ดันสล็อตลงนะครับในส่วนของซ้ายมือแล้วเอนตัวไปข้างหน้านะครับจะมีเสียงแก๊กหนึ่งที พอปรับได้เข้าที่แล้วก็ทำการล็อกสล็อตโดยการปรับสล็อตเข้าที่ดันขึ้นหนึ่งทีนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปรับ End Back Tilt นะฮะ ต่อมาตัวเก้าอี้เนี่ยจะมีแกนปรับความยืดหยุ่นพนักพิงในส่วนของด้านล่างให้ด้วยนะครับ เป็นแท่งยาวๆเลยตัวนี้ยืดหยุ่นได้ด้วย ส่วนนี้เขาทำมาเพื่อให้เราสามารถควบคุมความหนืดให้มีความยืดหยุ่นได้นั่นเองนะครับ หมุนปรับได้ตามใจชอบ ใครชอบแบบหลวมๆหรือว่าแบบแข็งๆ ตัวนี้สามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับ ส่วนตัวผมชอบสปริงตัวเก้าอี้มากตัวนี้เนี่ยมีการดีดสปริงเล่นกับหลังของเรา ฉะนั้นเวลานั่งเนี่ยจะไม่เหนื่อยนะครับ ส่วนของที่วางแขนเป็นยังไงสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ปรับได้ทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน คือส่วนฐานกับที่วางแขนนะฮะ ส่วนฐานของที่วางแขนเนี่ยนะครับเขาปรับขึ้นลงได้สูงสุด สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลย เพื่อรองรับการใช้งานสำหรับ gaming mobile โดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นใครที่จะเล่นเกมมือถือสบายหายห่วงเลย ถ้าได้เก้าอี้ตัวนี้ไปใช้งานตอบโจทย์แน่นอน ส่วนของที่วางแขนในส่วนของการบิดข้างๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มันจะเยี่ยมอะไรขนาดนั้นครับทุกคน แค่กดสล็อตเพื่อหมุนตัวที่วางแขนก็หมุนได้เลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศายอดเยี่ยมมากๆ ที่สำคัญที่วางแขนตรงนี้ก็สามารถปรับระดับดันหน้าหลังได้ด้วยนะครับ สูงสุด ห้า ระดับด้วยกัน ต่อมาคือส่วนของที่รองศีรษะนะครับ ปรับความยืดหยุ่นได้ทั้งหมด สอง ส่วน คือส่วนของการปรับองศาความเอียงแล้วก็ความสูงที่รองศีรษะนะครับส่วนนี้จะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ละเอียดมากๆ ที่สำคัญการปรับองศาสามารถปรับใช้งานได้ สอง จังหวะด้วยกัน คือส่วนของเอียงตัวล็อกบนและเอียงตัวล็อกล่างนะครับ อะไรจะเทพขนาดนี้ โอ้โห ปรับได้ สอง จังหวะ ครบทุกส่วนจริงๆ หรือใครอยากจะถอดออกเพราะไม่อยากใช้งานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แค่นำไขควงที่ทางแบรนด์มีมาให้เนี่ยนะครับ มาหมุนกับสกรูตัวเก้าอี้แค่นี้ก็สามารถหมุนถอดออกได้แล้วนะครับสุดท้ายคือส่วนของแผ่นอะคูสติกด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีมาให้ปกติเก้าอี้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สุขภาพ หรือว่าจะเป็นรูปแบบเก้าอี้ gaming ผมบอกเลยว่าส่วนนี้ยังไม่มีให้เห็นเท่าไหร่ในแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ ROG จัดเต็มให้ก่อนเลยนะฮะ ตัวปรับระดับแผ่นอะคูสติกเนี่ยจะสามารถปรับได้นะครับ โดยการงัดตัวแผงออก เราจะสังเกตเห็นตัวสกรูที่อยู่ด้านใน ส่วนนี้จะไม่มีส่วนกับการพิงแต่อย่างใดนะครับ คือเอามาเพื่อกันเสียงโดยเฉพาะเลย กันการรบกวนโดยเฉพาะเลย ฉะนั้นใครที่ได้ไปจะไม่ปรับก็ได้นะครับสำหรับส่วนนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับ ไม่มีผลต่อความสบายในการนั่งแน่นอนนะฮะทีนี้เรามารีวิวหลังการใช้งานกันบ้างนะครับ ตัวเก้าอี้เนี่ยมันคือเก้าอี้แห่งอนาคตจริงๆสำหรับผมนะ คือครบทุกอย่างที่เก้าอี้ดีๆตัวหนึ่งควรจะมีนะปัจจุบันนะครับ เอาจริงๆมันล้ำหน้าขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับ โดยเฉพาะแผงอะคูสติกด้านหลังเนี่ยกันได้จริงๆนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าใครนะครับจะเล่นเกมทำงานหรือทำอะไรก็ตามที่ต้องนั่งนานๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะฮะราคาของเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับการปรับท่านั่งให้ถูกหลัก ergonomic เนี่ยใช้งานในระยะยาวเชื่อเถอะว่าราคานี้มันคุ้มค่ามากๆนะครับ ทุกคนดูแล้วเนี่ยเชื่อว่าอยากจะได้กันแน่นอน แต่เงินในกระเป๋าเนี่ยจะตอบโจทย์ไหมก็อีกเรื่องนะ แต่ผมว่าเงินเหลือๆจัดสักตัว ROG ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ รายละเอียดทุกอย่างพร้อมราคาผมทิ้งไว้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ description สั่งซื้อกันได้แบบจัดเต็มนะฮะ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ